สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะแนะนำนะครับวิธีการเข้าใช้งาน Microsoft Teams นะครับผ่าน Web Application นะครับ ก็ เริ่มต้นนะครับที่ ล็อกอินนะครับล็อกอิน เข้าใช้งานระบบให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตรวจสอบว่า อีเมลถูกต้องนะครับ จากนั้นครับวิธีการเข้าใช้งาน Microsoft Team หรือว่า Team เนี่ย ก็จะอธิบายสอง สองวิธีง่าย ๆนะครับ ก็คือ วิธีแรกนะครับ กดที่ไอคอนทีมนะครับ หลังจากที่เราเข้าสู่ระบบแล้วนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือ เข้าไปที่ ยู อาร์ แอล team นะครับ microsoft dot com นะครับ ซึ่ง ถ้ายังไม่ล็อกอินเนี่ยเขาก็จะให้ล็อกอิน แต่ถ้าล็อกอินไว้แล้วนะครับหน้าเมื่อกี้ล็อกอินไปแล้วเขาก็จะพามาที่ Microsoft Team เลยนะครับ เดี๋ยวก็จะอีกวิธีหนึ่งเนาะเมื่อกี้ได้แล้วหนึ่งวิธี อีกวิธีหนึ่งก็คือกดที่ทีมนะครับ ก็ อาจจะเปิดแท็บใหม่แล้วก็พาไปที่ Microsoft Team เลยนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นผ่านเว็บ ผ่านหน้าเว็บ หรือว่าผ่าน Web Application นะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยก็จะมีทีมที่ บัญชีนี้เนาะสังกัดอยู่หรือว่าร่วมทีมอะไรอยู่บ้าง กรณีที่ คุณครูที่เข้ามาใหม่แล้วก็ยังไม่มีทีมนะครับ ยังไม่ได้เข้าร่วมทีมเลยเนี่ยคุณครูสามารถกดที่ Join or Create Team ตรงนี้นะครับ ก็ กดหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ ก็จะมีเมนูอยู่สองอย่างก็คือ Create a Team ตรงนี้สามารถ Create Team ของตัวเองได้นะครับ ก็ยังไม่ได้นำก่อนวันนี้เนาะโอกาสต่อไปนะครับ แล้วก็ ถ้าคุณครูต้องการ เข้าร่วมทีมนะครับ กับบุคคลอื่น หรือที่เขามีห้องทีมแล้วให้เราเข้าร่วมเนี่ย เขาจะต้องให้โค้ดหรือว่ารหัสสำหรับห้องทีมมาให้นะครับยกตัวอย่างนะครับ ถ้าหากว่าครูได้รหัสมาแล้ว อันนี้จะเป็นโค้ดตัวอย่างนะครับ เมื่อเราได้รหัสมาแล้วป้อนรหัสลงไป แล้วก็กด join team นะครับ อ่าก็จะเห็นว่า อ่าก็จะพามาที่ทีมนะครับ ที่เราได้รหัสมาเมื่อกี้ อันนี้ก็จะเป็นทีม สิบสอง เดือนการเรียนรู้ประวัติศาสตร์กระบี่นะครับ อ่าก็จะเป็น ทีมที่ได้รหัสมาเมื่อกี้ เราจะดูว่าตอนนี้ทีมอยู่ไหน แล้วก็เข้ามาปุ๊บเนี่ยเรามาที่ทีมก่อนนะครับ แล้วดูว่า ทีมที่เราเข้าไปเมื่อกี้นะครับ คืออันนี้ นะครับ เวลาเข้าใช้งานก็คลิกไปยังทีมที่เราเป็นสมาชิกนะครับ แล้วก็ เข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับ ที่ ในทีม นะครับว่าเราเข้ามาเรียนรู้หรือว่าเข้าร่วม อะไรก็แล้วแต่ส่วนใหญ่ก็จะมีในเรื่องของ เข้ามาที่ general ก็จะเห็น นะครับ สตรีมหรือว่าหน้าหน้าหน้าบอร์ด หรือว่าหน้าหน้าเลขตรงนี้ ที่จะมีการโพสต์หรือแจ้งข่าวอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมตามที่กำหนดนะครับ